สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นคลิปแรกที่จ๋าตั้งใจตัดสินใจแล้วว่าที่ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่ง สอง สามเนี่ยจะเดือนสามเอ้ยคือเดือนสามแล้วคลิปไม่ออกมาเลยในหน้าเพจเพราะว่าไม่มีเวลาทำงานเยอะคราวนี้จ๋าก็มาคิดว่าจะทำยังไงให้มันมีคอนเทนต์โพสต์หน้าเพจแล้วก็อยากจะให้ความรู้ทุกคนช่วยเหลือทุกคนจะทำยังไงดีให้ให้เพจมันโตขึ้นแล้วก็โดยที่เราเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรเอาใหม่ก็คืออยากจะทำคอนเทนต์ให้เร็วขึ้นแล้วอยากที่จะเป็นธรรมชาติมากขึ้นบางทีเราไปเจอเพจคนอื่นหรือว่าคุณครูโยคะท่านอื่นก็คือวิดีโอเขาดีจังเลยเขาพูดดีจังเขาพูดเป็นหลักการเขามีการตัดคลิปที่ดีแต่ว่าก็กังวลอยู่อย่างนั้นแต่ว่าไม่ลงมือทำกังวลว่าเดี๋ยวจะต้องจัดสถานที่เอามาถ่ายจะต้องคิดว่าจะพูดยังไงดีให้เป๊ะแล้วก็จะต้องแต่งตัวแบบไหนแล้วหน้าเป็นสิวอยู่รอไปก่อนไหมหรือว่าอะไรหลายๆหลายๆอย่างพวกเนี้ยมันทำให้ไม่ได้เริ่มสักทีเพราะเรายึดติดกับความ perfect หรืออะไรบางอย่างที่เราคิดไว้ว่าถ้าเราไม่ทำแบบนั้นมันจะไม่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือฮึบใหม่ว่าก็จะพยายามทำให้มันเป็นตัวเองที่สุดแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็โพสต์เลยตัดต่ออาจจะไม่ได้สวยงามแต่ว่ามันคือความจริงที่อยากจะทำให้ทุกคนเห็นเนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็พูดออกนอกเรื่องแล้วเอาเป็นว่าวันนี้จะเป็นคลิปแรกแล้วกันค่ะที่จะมาลงโดยที่ไม่สนใจความ perfect อีกต่อไปแล้วเนาะจ๋าวันนี้จะมาเล่าว่าวันนี้มีสอนโยคะคลาสชื่อว่าอ่าเห็นไหมลืมคือปรับสมดุลทั่วร่างกายค่ะตอนหนึ่งทุ่มนะคะก็มีนักเรียนมาลงคอร์สซึ่งผู้ฝึกแต่ละคนก็มีร่างกายแตกต่างกันไปวันนี้มีผู้สูงวัยมีอายุประมาณสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบหมดเลยวันนี้ก็เลยปกติมีคลาสที่ออกแบบอยู่แล้วแต่วันนี้อยากจะมาคิดคลาสใหม่เนาะ ก็ ปกติจ๋าใช้เว็บไซต์ที่เอาไว้ มันจะมีภาพโยคะเยอะๆค่ะ เว็บไซต์ชื่อ tummy dot com ถ้าใครคุณครูท่านไหนสนใจไปลองดูได้นะคะ มันจะเสียตังค์แต่ว่ามันสะดวกมากๆ คือมันจะมีท่าโยคะให้ ถ้าเรามีไว้ในหัวแล้วว่าเราอยาก จะออกแบบอะไร เราก็แค่พิมพ์ชื่อท่านิดเดียวมันก็จะขึ้นมาเลย แล้วมันก็จะให้เรา ขึ้นชื่อท่ามาให้เราเลือก แล้วจากก็เลือกชื่อท่านั้นเรียงเรียงเรียงต่อกัน แล้วก็มันสามารถแบ่งเป็นเป็น section ได้ว่า section นี้จะเป็น ส่วนของการอบอุ่นร่างกาย section นี้จะเป็นของ flow ก็ทำให้จ๋าทำงานเร็วขึ้น แล้วมัน save เก็บไว้ได้ ทำให้จ๋าเอามาดูใหม่ว่าเออพอเราฝึกไปแล้วอ่ะ มันติดขัดตรงไหน มันอันนี้ดีแล้วหรือมีอันไหนที่ต้องปรับปรุงเพิ่มท่าเข้าไป หรือเอาท่าออกมาจ๋าก็จะจะมาแก้แล้วก็ save เก็บไว้ แล้ว เราก็สามารถใช้เก็บไว้ได้ จะสอนคลาสนี้เมื่อไหร่เราก็หยิบมาใช้ หรือว่าวันไหน ที่เรา อยากจะส่งต่อให้เพื่อนเนี้ย มันจะปริ้นเป็น พี ดี เอฟ ออกมาได้ด้วย เออ มันง่ายมาก อืม วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำแค่นี้ เดี๋ยวกำลังจะออกแบบคลาส เป็นยังไงเดี๋ยวจะโพสต์ให้ดูนะคะ ว่าวันนี้ออกแบบมาเป็นยังไง วันนี้แค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้คลิปของจ๋าด้วยนะคะ